Bench ดูนะผมเทคคุณ อ๋อ เห็นป่ะ พอได้ไหม อ๋อ นี่แหละฝนลุงหยอชนะครับตกทั้งปีนะครับ บอกแจ้งลุงมันต้องตกทั้งปีครับขอทั้งปีเพื่อให้มนุษย์ได้รู้ว่า นี่แหละคือ ศักราชใหม่ของมนุษย์พันธุ์ใหม่นะครับหนึ่งเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ และ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาจากค่าคงที่ก็คือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่แหละคือไร้แรงหรือไร้คอรสอนนั่นเองครับในการ จัดการค่าไม่คงที่หรือคอรสอนให้ทุกคนสามารถ รู้สึกถึงความรู้สึกได้รู้สึกถึงความต่างของนอนคอนบอท นะครับที่เกิดขึ้นในตัวมนุษย์ ฝากไว้เกิดความรู้สึกร่วมกันฝากไว้ให้เราไม่เข้าใจกันฝากไว้ให้เราไม่ต้องปฏิสัมพันธ์ทั้งทางตรงและทางอ้อมนี่แหละสเปรย์ได้ ไหมมี เอฟ เอฟ เนี่ยครับสเปรย์ได้นี่แหละคือ เอฟ เอฟ กับสเปรย์ได้ของจริงที่เกิดขึ้นจริงตามสภาพเห็นไหมฮะ มันต้องอย่างนี้ครับอย่าไปสนใจในสภาวะสภาวะมันห่วยแตก มันใช้ไม่ได้นี่มันต้องสืบเนื่องจากภาวะสภาวะและสภาพ ผลลัพธ์จะต้องปรากฏเป็นสภาพเกินกว่า เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเจนถึงจะยอมว่าผ่านคอรสอนนะครับ